ก็สบายดีพี่น้องทุกหม่องทุกบอนเนาะ พบพอกับกองแรกเลยพี่น้อง มื้อนี้ การเก็บเกี่ยวข้าวนาแซงพี่น้องได้เดินทางมาครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของนาแล้ว อันนี้ก็คือกองเขาเนาะวานนี้พายุฝนเขาปุบพับปุบพับแล้วก็ระยาน ก็เหลือแต่ ให้เต็มๆก็สิสองให้พี่น้องแล้วก็โตบ่แล้วนี่ก็สิเอาสองให้ ยังเก็บกู้บ่ทันแล้วเนาะถือว่า ได้ครึ่งแล้วเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมื้อนี้ก็สิสืบต่อสิปั่นนะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิปั่นลองปั่นเนาะได้ครึ่งหนึงเพราะว่า บ่มีผ้าแยงปกไว้เนาะ ก็เหลือที่ผักส่วนเขียว เดี๋ยวๆพี่น้อง ตัวนี้ก็ยังอมเขียวอมเหลืองอยู่ เพราะว่าตัวนี้น่ะน้ำบ่ถึงพี่น้องมันเป็นเป็นข้าวตายคืนเนาะข้าวบัด แล้วก็ยังบ่ทันได้สุกเนาะก็ต้องเราต้องถาน้ำหลังเนาะคันไปเกี่ยวก่อนเนาะมันก็หมามันก็สิรีบกำลัง กำลังสิเบ่งเนาะตัวอมเขียวอมเหลืองแหละเล็กๆน้อยๆ ให้เต็มก็ยังสิสองให้ แล้วก็ เหลือแต่ให้ที่ว่ามันบ่สุกเนาะตามแจคันแต่ยัง ตามทุ่งนานี่แหละพี่น้อง อุดมสมบูรณ์พี่น้องปีนี้ ปลาพี่น้องอ้อลูกปลานิลนะพี่น้องเอ้ย ธรรมดาเนาะ ถือว่า ผลกำไรปีนี้ก็สิเป็นปลานิลนี่แหละพี่น้องอันนี้ถั่วพี่น้องกำลังปลูก อ่าตัวนี้เป็นยาพันธุ์เนาะ ต้นมะฮุ่งพี่น้องกำลังซ้อมเนาะพี่น้อง หลังจาก บ่อึดน้ำแล้วก็ปลูกเครื่องปลูกมันก็ตามมาเอง พาพี่น้องไปเบิ่งเขาตัวที่กำลังสุกเขียว ส่วนลูกปลานิลก็สิเก็บไว้ในนะพี่น้อง พอหลังจากเขาออกแต่ให้นาก็สิเก็บปีนี้สิมีอยู่ประมาณ สองสามหมื่นตัวพี่น้องปลานิล สิไว้เอ่อ พอพันธุ์พี่น้องขายในเดือนหกเจ็ดเนาะ มันเก็บไว้หม้องนี้เนาะหลังจากเขาเอาลงแต่ให้นาแล้ว เขาสิเก็บไว้ประมาณอีก เดือนเศษๆเนาะ ก็คือผลก็คือสิมาแหละ เดือนปลายนิดนึงเนาะ อันนี้จะเป็นหญ้าหวาน หญ้าหวานพี่น้องปลูก พอได้ให้หมูพี่น้อง ให้หมูให้งัวเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะพวกหญ้าหวาน เราปลูกตามแรงงานเนาะ อันนี้เป็นหาใหญ่ปลาพี่น้องปลาคอลงมานี่เบิดนี่ <laughs> อยู่กลางมันมีน้องน้ำเลย แล้วก็มันก็บืนลงมาเนาะ ตัวนี้ตะกี้บ่ทันได้สุกเลยตอนเกี่ยวตัวนี้ อันนี้สุกพาพี่น้องไปเบิ่งทางนั้น ให้เต็ม เสียอยู่ปีนี้มันเพราะว่า น้ำมาเหยียบพี่น้องตอนหว่านเนาะเป็นเป็นเขาที่อ่อนแอและพยาธิอยากเข้าพี่น้องเอ้ย เขาหน้าเฮาคือกันเนาะเวลาเฮาตกกะแล้วแล้วมันน้ำเหยียบ เฮ็ดให้เขานั้นน้ำเหยียบแล้วอ่อนแอพี่น้องบ่อยากแตกก่อ แล้วก็เพลี้ยก็เข้าง่ายเนาะบ่อยากแข็งแรง หน้าให้เต็มพี่น้องตัวนี้ จะเป็นเต็มให้ตัวนี้แล้วก็ นี่ก็บ่แล้วนี่หน้าให้นี่ก็บ่ทันแล้วแล้วก็ ให้นั่นตัวที่เหลือเนาะคาดว่าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะถ้าตัวบ่เขียวก็คือสิสำเร็จ ก็คือสิบ่มีปัญหาหยังยากหลาย ถ้าฝนบ่มาพี่น้องถ้าฝนบ่มาก็ถือว่ายืดเวลาออกไปอีก ยามมื้อเช้าๆมื้อนี้ มื้อนี้สิได้ปั้นแล้วไปลองมาลุ้นกันว่าสิได้ ขายจักสอบเนาะเพราะว่าตัวนั้นก็สิเป็นถ้าปั้นแล้วก็สิแม่นขายเลยแหละตัวนี้ก็สิแม่น เก็บไว้กินแล้วก็เป็นอาหารคนทั้งเป็นอาหารสัตว์พี่น้อง พอได้บดห้ำให้ปลาให้หมูแหล้ว อ่ามาลุ้นกันพี่น้อง โปรดติดตามคลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลุ้นกันพี่น้องตอนสวยเนาะ เดี๋ยวสิลงคลิปไปเบิ่งอ่ามาเบิ่งเขาที่ยังเหลือ อ่ะพบกันคลิปใหม่พี่น้องสำบายดีอ่ะขอจบบรรยากาศรอบเช้าๆนี้ก่อนจะคลิปหนึ่งนะพี่น้อง